หงส์แดงลิเวอร์พูล เปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธ 3-0 ในเกมพรีเมียร์ลีก โดยมีเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ต้นเกม เมื่ออองตวนเซเมนโยของทีมเยือน ยิงเข้าไปแต่ถูกจับล้ำหน้า ก่อนที่หลุยส์ ดิอาซจะทำประตู2ลูกในครึ่งแรก และดาร์วิน นูนเยสบวกอีก1ประตู ให้ทีมคว้าชัยชนะอย่างสวยงาม หลังเกม อาร์เนอร์ กุนซือลิเวอร์พูล กล่าวชื่นชมฟอร์มการเล่นของทีม โดยเฉพาะการสร้างโอกาสและการจบสกอร์ แม้ว่าจะมีความยากในบางช่วงของเกม มันเป็นฟอร์มที่ดีในการเล่นกับบอล เราสร้างโอกาสได้มากมาย แต่ไม่ง่ายอย่างที่สกอร์ปรากฏ อาร์เนอร์กล่าวชมหลุยส์ ดิอาซที่ทำ2ประตูว่า เขาจบสกอร์ได้ดี เป็นเรื่องสำคัญที่เรานำหน้า บอร์นมัธเล่นเกมรุกได้เกรี้ยวกราด แต่เรามีอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ทำงานได้ดีในแนวรับ และสำหรับประตูที่2 เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์พาบอลบุก และสร้างโอกาสให้หลุยจบสกอร์ได้ นูนเยสที่ทำประตูได้ในเกมนี้ ก็ได้รับคำชมจากสล็อตเช่นกัน เราต้องการประตูจากกองหน้า และเขาก็ทำได้ดี เรามีนักเตะที่ดีหลายคน การแข่งขันภายในทีมทำให้ทุกคนทำงานอย่างหนัก บอสยังยกย่องผลงานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ว่า เขามีส่วนสำคัญในเกมรุกและรับ หากเขาผสมผสานทั้งสองอย่างนี้ได้ เขาจะทำให้ผมพอใจมาก ชัยชนะในบ้านนัดนี้ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญและยากของลิเวอร์พูล แม้บอร์นมัธจะสร้างความยากลำบากให้บ้าง แต่ทัพหงส์แดงก็สามารถคว้า3แต้มได้สำเร็จ และจะเดินหน้าต่อในฤดูกาลนี้